สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ T-N-M Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ปั้มเบรคมานะครับ เป็นปั๊ม สี่ pot ของยี่ห้อเดิมนะครับ Mokila นะครับ หรือว่า Mokila หรืออะไรก็แล้วแต่จะอ่าน <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวผมมาแกะกล่องเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะเลย โอเค มา มาดูกันเลยพร้อมๆกันนะครับ เปิดขึ้นมาก็จะมีปั๊มซีลอยู่นะครับ อันนี้แอบไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดู แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ แหวน เอ้ย น็อตน้ำมันเบรกนะครับ ตัวนี้ให้นี่มาด้วย แหวนน้ำมันเบรกสองอันนะครับ แต่ว่ากล่องนี้รู้สึกว่ามันจะ มันเคยถูกแกะมาแล้วนะเนี่ย แต่ก็ช่างมันนะ เพราะว่าปกติไอ้พวกนี้มันจะอยู่ในซองซิปล็อกนะครับ โอเค ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สติกเกอร์หายไปอันหนึ่ง <laughs> ช่างมันนะครับ ก็ตัวปั๊มนะครับ เดี๋ยวแกะออกมาดู โอเคครับ แกะออกมาดูแล้วนะครับ นี่ สีทอง เขาเรียกว่าทองไทเทเนียมนะครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว <laughs> นะครับ นี่ สำหรับใครที่ซื้อไปใส่ อาจจะต้องปาดส่วนนี้ออกไปบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่ามันติดล้อแม็ก หรืออาจจะเปลี่ยนล้อแม็กไปเลยนะครับ ผ้าเบรกก็ให้มาเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนกับอันที่เคยรีวิวเลย จากที่สังเกตตัวเนื้อผ้าเบรกนะครับ เหมือนเหมือนกัน แต่ว่ามันจะใหญ่กว่าหน่อยนะครับ ลูกสูบ ลูกสูบ อ่ะ เดี๋ยวผมแกะออกมาดูลูกสูบดีกว่า มันแกะออกไหมเนาะ ลองดู โอเคครับ ลองแกะสลักออกมาดูนะครับ สลักเนี่ย อลูมิเนียม <laughs> นะครับ มีแผ่นเหล็กกดตัวนี้นะครับ กดผ้าเบรก แล้วผ้าเบรกก็หยิบออกมา หยิบได้ไหมเนี่ยทางนี้ หยิบไม่ได้ ต้องหยิบทางด้านล่างนะครับ ผ้าเบรกก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ ใช้กับพวกแบมโบ้ได้นะครับ ผ้าเบรกแบมโบ้ใช้ได้ นะครับสองข้างเหมือนกัน อ่ะมาดูนะครับ ตัวน็อต นะครับที่ใช้ยึดปั๊มสองฝั่งนะครับเป็น หกเหลี่ยมธรรมดานะครับ ลูกสูบ น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับนี่ลูกสูบอลูมิเนียม นะครับมีการชุบอโนไดซ์สีทอง อ่าคิดว่า น่าจะผ่านอยู่นะจากที่ดูอลูมิเนียมมันไม่ขึ้นสนิมอยู่แล้ว แต่จะมีการกัดกร่อนของน้ำบ้างเวลามีการแช่น้ำอะไรเงี้ย คงไม่มีปัญหาหรอก นะครับตัวน็อตไล่ลมเป็นเบอร์สิบเหมือนกับอันที่แล้วเลยเหมือนกับตัวโดเรมอน นะครับตัวนี้ก็เป็นรู เอ่อน็อตไอ้นั่นนะน้ำมันเบรกนะครับสายเบรก นะครับแล้วก็ หูนี่ก็มีเกลียวสำหรับยึด นะครับโอเค โดยรวมแล้วงานค่อนข้างดีนะครับดีกว่าตัว ตัวโดเรมอนอีกนะผมว่า ด้วยราคาที่ห่างกันนิดหน่อยเอง นะครับราคาต่างกันสองร้อย นะครับแต่ว่า อันนี้ออกจะคุ้มกว่านะครับจากที่ดูพวกลูกสูบอะไรที่ให้มาเนี่ย ค่อนข้างจะคุ้มกว่าตัวปั๊มโดเรมอนนะครับตัวนู้นยังเป็นลูกสูบเหล็กอยู่เลย ตอนนี้เป็นมีเนียมแล้ว นะครับโอเคก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยขอบคุณที่รับชมมากสำหรับวันนี้สวัสดีครับ